มาลงเองเห็นไป
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนทุกคนสมองสบอดที่ติดตามรับส่งสองซาบไลพี่น้องเอ้ย
คนหน้ามันนี่ เออเออเออ
นั่นไง
เองเห็ดจิเอ็นจิแล้วอะไรแหละ
จะไปถีบมองมองอื่นแท้
ชานมกับกาแฟ
ตอนนี้กำลัง เห็ด
ฮะ
น้ำกระเพพี่น้องเอ้ย
เองนี่เอ้ย
เป็นกะละมัง อันนี้ยังสิเอาน้ำมาใส่อยู่
จักเลยเลย จักที่แซ่บ
เฮ้ยอัน ห่อนได้น้ำตัวน่ะเฮ้ย
เออช่างกูที่ระบบไผแล้ว จะได้อยู่ในอันบัตรบัตรไปจะไปไปเอาเฮ้ยยังสิไปซื้อจอกอีกอยู่ได้นี่ ยังบ่พอ
สองหมอพี่น้องเอ้ยบักใหญ่
รถรถรถใหญ่ลงรถ
ชานมกับไอ้กาแฟ อ้าวแมวสิกินไก่ แมวสิกินเป็ด
อะไรเฮ้ยเอ็งว่าเป็ดตีน
แต่ว่ากันไว้นั่นเลย ตีกะสิเงิดอยู่
เป็ดคือตีนไงวะ ตีนมันคือตีนบ่ได้เห็น
มาเด้อพี่น้องหมดจอมาเลยเด้อ เศษลงทานลงทานน้ำ ไปได้เฮ้ย
เสียบเลยเสียบบ่
ตัวใส่หมดแล้ว อืม
บัดเอาน้ำมาใส่เนี่ยมันจะได้เพิ่มน้ำตาลอีกโลหนึ่ง
เหม็นความโต
อืมอันนี้นะมันพอแล้ว
อันนี้นะมันโอเลย
แบบว่าเป๊ะเลยนะเนาะ
เป๊ะเลยเลย
ไม่ได้ใส่เกลือบ่เฮ้ย
เอ็งบ่อยากใส่
เหม็น
ใช่แล้วมันจะ
อ่ะ
แล้ว
เบิ่งแมวสิกินเป็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่ดีนะ
มันคือบ่ คือบ่มาลน
ซีบุญเอาสัน
พอเฒ่าอยู่บ้าน
ซีมาได้มาชานมด้วย
อันนี้อยู่ทะแขก ตีพวกเขา
ว่าสิต้มใส่อีกต้มน้ำสิสิได้เพิ่มน้ำตาลอีกอันนี้นะพอดีแล้ว ที่เราเลือกหวานบ่มีน้ำแข็งลงเนาะ
พอเฒ่าตรงนี้ บัดมาปีนมามาแต่เวียงมาเว
ขอน้ำแข็ง ตอนนี้กำลังซีมมาซะ
อะไรใส่ ถ้าใส่ให้มันเจ็บยังว่าเล็บเท่า
เฮ้ยเบิดเลยได้ไอ้เป็ดตัวนี้แมวสิกินเบิดเลย
เองเอาใส่อีก
เบิดเลยได้เฮ้ย
ตาลเบิดเลย
เบิดเลยไปเลยยังกลัวโลดกลัวนั่นนั่นยาบ่
ไปไปเลยแต่บ่
ฮะ
ซื้อไปตั้งแต่บ่
เอ้าถ่อแท้ได้สิได้จ้ะ
เอายังมาทันได้มาบ่เฮ้ยถอ เออ
เดี๋ยวกี้มาสิว้าวให้ก็จะยก
โลกโลก เด็กน้อยนั่นว่ะ
มันบ่มาจัก จักบ่รู้จัก
อันนั้นผู้เฮ็ดแต่พี่น้องเอ้ยผู้ปรุง
เขากูบ้าเฮ้ย เขาบ่มีเมีย
ชิมได้นี่
เขาก็เป็นผู้บ่าวแล้ว
จ้างบ่เฮ้ย
ให้เจให้เอาคนจำกัดไปเอาเมียมาห้ามเมียใหม่บ่ได้เอา
ไหนก็เป็นว่าเลย
เอากระเบิ่งหมอกินนี่
ไปนำกันได้เลย
อืม
เยี่ยวบ่ลงมา
ก็เดี๋ยวอัน หย่อน ตอนนี้กำลังอัน กรอกใส่กระปุกใส่กระตุก เอาสิใส่กระตุกแบบนี้พี่น้องเอ้ย ไม่ได้ว่าเฮาไปแจกไปหยังเฮาก็กด กดใส่น้ำแข็ง
พอดีบ่
มันกำลังซีม อันนี้คือคนเห็ดเด้พี่น้องเอ้ย
หอนบ่
<laughs> ทางนี้ลวกกัน
เหนียวนี่แหละ ล้างมือแล้วล้าง
เด้เด้ผู้กินกาแฟนะเฮ้ย
เอาบอกเพลง
เอ้า
ว่าต่อ เบิดแล้วเนาะ
ไปได้เฮ้ย อันนี้ซีมือ
นี่อยากจ้างเลย
เอา ยังจางบ่
อยากจาง แต่บ่น้ำตาลใส่อีกโลนึง ไม่ใช่น้ำแข็งลงไปแล้วมันอยากจาง
แม่นความตัว เอาน้ำตาลอีก
อืมซีมตัวนี้นะพอดีเป๊ะมันน้ำน้ำแข็ง เหี่ยแต่เลย
เหี่ยกับเสีย
เอานะเฮ้ย
มียังมีมีสื่อมีเสียงน้องข้าวแดงบ่เฮ้ย
ได้หน่อยนะต้องขายที่นั่นว่ะ
เออ
ต้องขายละจริง
อัน เจดัมมิกเป็นคนคนเห็ดพี่น้องเอ้ย ซีมือสุดยอดเลยแสบความแสบพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
แซ่บ เชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อ
ไปแก้เจ้าโคตรเจ้าโคตรเขาก็ฆ่า
ตอนนี้ก็คะแนนนั้นใส่ซองตุกแล้วพอดีเฮ้ยได้ซองตุกผู้ใดเนี่ย
ช่องทุกอยู่ที่นะ
อือ
อันเจ้าละกันอันใส่เมื่อช้องน่ะกันไปหายืมมาเอา
อืมแม่นความโต
เขากินน้
เดี๋ยว <laughs> ไปจะบ่กินน้ำเลย
ำอ๋อกินน้ำทำไม
บ่ อันนี้เจดำมิกเพิ่นเป็นผู้ปรุงผู้เฮ็ด
เปลี่ยนเปลี่ยนบ่ได้
เฮาสิลงจากโมงเฮ้ย
ไม่เห็นแล้วใช่แล้ว
บ่
ว่าให้ไปซื้อนะไป
อืม
ต้องออกก่อนได้ไหมคุณเลิกกันนะ
ตอนนี้กำลังกรอกใส่ตุกพี่น้องเฮาก็กะเกียมถ้าเฮาแล้วเฮากรอกอีหยังแล้วเฮาก็สิได้เอาไปลงวัดพี่น้องเอ้ย ไปแจกพี่น้องบ้านนาบ่อ แนวเพิ่นน่ะนะ
นี่ใครจ้างรถอยู่พี่
ก็สิเอาไปแจก
จ้างรถจ้างทางพี่
พี่น้องที่มาร่วมงานมางานบุญ พ่อได้ร้อยเอ้ยเฮ็ดซองตุกนะอย่าตัวนั้นมันบ่อันนั้นนะ เชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อกิน ชานมกับกาแฟพี่น้องเอ้ย เฮ็ดโรงทานน้ำพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาบุญบ้านนาบ่อบุญ ประจำปีของบ้านนาบ่อ ครั้งแรกของชีวิตที่พี่น้อง ที่สาวบัวไลได้อัน ได้เฮ็ดโรงทานกับหมู่ กับหมู่กับคู่
เราถามไปรับไปใช้โดนเลยกู
อะไรใครก็บ่ได้อีกวันนี้
ใครบ่ได้ เอาสิเฮ็ดสองตุกพี่น้องเอ้ย
ใคร
ใครกระตุกบ่ได้พี่น้องเอ้ย
จับจับจับ
ชาวโหลดกันทำมีมันใครกระตุกบ่ได้ เขาก็จะบ่ค่อยได้ไข่เนาะ
อืม
เอาออกรถอ่ะนะ
อะไรน้ำข้างใน
เขาสิเฮ็ดกระเพนี่สองตุกอย่างละสองตุกพี่น้อง อันนี้ก็สองสองตุก เขาสิได้เอาไปแจก เขาก็ไปนี่แหละกับน้องน้องโหลดแหน่กับน้องมี่แหน่ แล้วก็หมู่ ซอยกันพี่น้องเอ้ย มาแจก เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อ เชิญชวนพี่น้องกินกาแฟ กาแฟกับ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
นี่ กาแฟกับอัน ชานมพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นกำลังหายใส่ ปลุกเอา ไปนะคะกับ กดกดให้พี่น้อง คือว่าหลายที่สุดเลยเนาะนี่
โอ้ยซอยก็เป็ด มันอยากขับ
อยากค่ะ
โอเคเราจะได้เงี้ย มันโดนหักหัวเงินปลอมหรือเงินนั่น แท้ เราไม่ได้ชอบไปนะ
ถือว่าสองตุกเลยพอดีเนาะ ป้านหวานย่านอันนั้นมันบอลพ่อซะ
ขนาดถ้าเครื่องมันยันหวานไปเลย ถ้าลูกมันยากสิหวาน
บ่ได้คนนะ
น้ำมันนี่แหละ
มันขอนกดนี่ ตัวนี้ อีหยัง อ๋อ มันซามเบิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ย อันนั้นกันยังสิมาเพิ่มน้ำอีก ย่านบ่พอพี่น้อง
น้ำตาลยังว่ากันยังว่าอัน
อุ้ยเฮ้ย น้ำตาลคือหลายจังเลย
น้ำตาลละลายหวานก้นแล้วสิหวาน
อืม
น้ำตาลยังบ่ได้เบิด ยังเปื่อย
แน่น
หน้าเลยลูกเมียบริชนดอกนั่นน่ะ ดูอยู่รอกกันเดิมดูน่ะ
เห็ดเห็ดนั้นผู้ดีรวมไว้ได้สี่ตุกเนาะ
เขา เขาจะบัดไปนั่น
หลายคน อันกำหนดมาพี่น้องหกหกร้อยจะออกพี่น้องเอ้ย ที่เห็ดนี่ ออกเงินกัน เห็ดบุญเห็ดทานพี่น้องเอ้ย
ได้เลยนะทำไว้
เนาะหาได้สองตุกแล้วพี่น้อง สองตุกเรือ
มีถ่ายรูปนะ มือกล้องเอามาแล้วมือก็ได้
กำลังสิเอฟบ่ มันกำลังสิเอฟนะจ๊ะ สาวโหลดเพิ่นกำลังสิเอฟ
ถ่ายจับจับทางจับ จับทางนั้นจับทางนั้นเออ นั่งก่อนนั่งก่อน
มาแล้วบอก
มันดันอายุ
มันกำลังสิเอฟ
ให้มาแล้วบอก
ค่ะ
ยังไปอีกไกลเอาตั้งแต่เลี้ยงเอาตั้งแต่เลี้ยง เสียง เลี้ยง
ตอนนี้เพิ่นกำลังหายชานมพี่น้อง ไปตาสิขวานเด้อเฮ้ยนี่รุดปูดลงนี่บ่ได้กินเลย โอ้
อะไร
เห็ดซองตุกบ่เฮ้ย ป้าเธออายเหาะนี่ อย่างละสองตุกพี่น้อง แล้วอะไรพี่น้องเอ้ย ยังคือ เงินมาแล้ว แล้วเรียบร้อยพี่น้องรอส่ง
เห็นกดมาแล้ว
ไว้ดอก
เห็นดอกเห็นกระบ้างไว้แล้วยากแกเลย
รอส่งพี่น้องเอ้ยเฮาก็แล้วแล้วเฮาก็สิได้ลง เอาผ้าปิดปากมานำเด้อลอยเอ้ย ผ้าปิดปากมานำเด้อ ไปพี่น้องเฮาก็สิได้ลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เด้อพี่น้องเนาะ ไปต่อคลิปสองเด้อพี่น้องเด้อ
บ่
คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี